ได้ซีนงัวมาพูดหนึ่งมึงดูพูดละพันมันสิใหญ่ปานใดโอ้ลูกพี่เราจะพูดบ่เฮา
พูดใหญ่
เซฟไหม
พูดใหญ่อีกแล้ววันนี้
พูดละพูดเนาะเฮาเนาะ เท่เท่เท่
เอาละ พูดใหญ่อีกแล้ว
ปาดโถพูดใหญ่อีกแล้วใครว่าพูดใหญ่จังเลย
ปันกันกินเถอะ
ปื๊ดโถ
เออติโท
โอ้ยงามขนาดเลย
พูดใหญ่
อุ้ยพูดใหญ่จริงๆตัวนี้ดิเอามานี่ไล่มาสิ
พูดใหญ่อีกแล้ว โบราณจะหน่อยปะ
ดีจังบักช้างอีกแล้ว
เอ้ยคักเลย
โอ้ยพูดใหญ่
พูดอ่ะพูดบักใหญ่เลยพูดละพันปาด
พูดใหญ่พูดใหญ่
โอ้ยหนุ่มคือบ่ไปนำพอหนุ่ม
คักคักคัก เอาเลือกออกมาเอาเครื่องในแยกมาต่างหาก
โอ้ย
แยกแยกมาพี่
หนึ่งพันนะ เครื่องในนะ
เออ ตับเอาไปตับ เออ
มันสิเข้าให้อยู่บ่
ตับมันโอ้ตับได้สองก้อนมันตัวนี้มาเคยหลังน้ำจ้ะ
ครับสองก่อน
ตับมัน
ไปพุ่นอืม นี่นี่พังผืด
มิวอยากกินตับมัน
หัวใจ
พังผืด
โอ้อยากกินตับ
เออใส่มันเอาไปเลย โอ้คักเลยบาดนี่
อยาก
พูดใหญ่ด้วย
เอ้ยเห็ดเจียวมา
อยากกินตับ
พาอยากกินตับเห็ดเจียวมา
โอเค
โอเค
โอเคโอเคเลย
โอเคเลย
โอเค เดี๋ยวพอไม่ไปเอาอันง่วงเขาคอก่อน บามมันตัวนั้น โอ้จีนงามไปเลยตัวนี้เอาขนกระดูกมาพี่จ้ะ
อืม
กระดูกมาทั้งพี่กระดูก
การดิ
นี่ดูกมาพี่ดูก
โอ้ยพูดใหญ่พูดใหญ่
พูดใหญ่จริงๆเลย
กระดูกมันก็มีน้ำ
ใส่มันตัวนั้นไว้บน อีหยังมันไหนตัวมยอมโอ้ใส่นี่นะเสียบเลยนี่
ใส่ไหม
ใส่ในจุได้ได้นี่ ปาดโถ ได้บักหลายหนึ่งตัวนี่ ใส่ไง พูดซีนพูดซีน ปอดไปนู่น แจกออกมาตัวเครื่องในกระดูกกระเดือก ปาดโถคัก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 บัด ใส่ซีนได้หลายบันไดแยกกระดูกปุ้ยกันแต่กระดูกก็เต็มสอบแล้ว
อือ พูดใหญ่
สะพอมันได้หลายเด้อหลายน้ำกระดูกนี่ตัวนี้
อืมบาดใด
บาดได้แท้ หลายน้ำกระดูกนี่ตัวนี่ อ๋อเครื่องในก็ได้หลายอยู่ดอกกูเห็นว่าก็ดีเนาะ
อืม หลายเติบ
ฮะ
นั่งเฝ้าไปแล้วอีก
พูดใหญ่
ได้เติบได้เติบมามาปั่นพูดใส่ละเคียงมีดเฮาบัดนี่ พูดบักใหญ่เลยครับเทออกจากสอบ มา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 ปั่นพูด คักแล้วบัดนี่ จ้ำจุบัดนี่
มีตาไหม
ยาก
มาสิก่อยเจียวได้บาดนี่
นอน
โอ้บักสะจวดก็มาละบาดนี่
จะเจอ
มามามาลูกพี่ลูกพี่เร็ว
ไม่ใช่เร็ว
บักสะจวดก็มาแล้ว ซอยบาทนี่ นี่เด้เจียวเฮ็ดแล้วเลยนี่
เจ้าเอ้ย
ซิมึงดูลูกพี่เอารถนะ
อันนี้
ลองมึงลองมึง
เอ้ยพูดน่ะเป็นยังไง บู้ยกโป้เลยเอาพูดหนึ่งเนาะ
บ่ได้ใส่น้ำปลา
โอ้ไปอาลาดแล้วเว้ยเอาพูดหนึ่งโอเคครับ มาสลามีอีกดวงหนึ่ง ยังก็มีอันเดียว ซีนพูดใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเขียนอันนั้นไหม
ลูกพี่เร็วบ่ยำบ่นี่ปิ้งที่ คือนั่งอยู่ไกลแท้ <laughs>
ตีมันลูกพี่ โอ้ยมาทางพี่บ่ได้เลยนี่
บ่ได้บ่ได้หมูแดงไฟเยอะจะว่าขอย่างมาทางพี่ ปั่นพูดสิ้นก่อนนะครับพี่น้องครับ วันนี้ได้อึ่งมายี่สิบกิโล
บ่โอ้
พอดีเพิ่นว่ามีพูดสิ้นมาให้ก็เลยไปเอาพูดสิ้นมามาปั่นกันอีก
ได้อึ่งได้อึ่ง เบอร์กับซิมกับซิม
อึ่งไข่
ซิมกันอีกแล้วนี่นะหยาดหมวง
นี่จีกเอาเลยจีกเอานุ
แม่นบ่
จีกเอาจังมาซอย จีกเอาอันตะผามันน่ะนะ
อืม สีก็จะพามันไหม
เฮ็ดจังได๋วะ
เออนั่นล่ะเออนั่นล่ะนั่นล่ะ
เออ แรงจวด
แม
นั่นแล่
นนั่นล่ะเอา
้วนั่นแหละนั่นแหละ
คักเลยบัด
ตัวนั้นเอาไปไว้
เบิ่งสิเบิ่งสิซอยให้แบบอัน ตัวเจ้าเสือตัวได้เคียงนั่น
ตัวนี้ตีซอยเนี่ย
เอามาสั่น
ตัวนั้น
ไอ้ก่อนมันจังบ่หมื่น
ตับตัวนั้นจะแปลงพูดตับตัวนี้สิซอยกิน
หมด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 
บ่ผิด
บ่ผิดพวกนี้
อืม โอ้ยซอยได้นี่มาเด้อใส่อ่อนกับตับ ขอโทษขออภัยพี่น้องที่ไม่กินดิบด้วยนะครับวันนี้ ขออนุญาตหลายๆเพราะว่า
ไก่ไก่เขียงนะ
คืออยากแหงวันนี้ได้กินเพิ่นเอามาส่งก็เลยได้กินเลย อืมขมขนาดเลย
เฮ้ยเป็นบ่ไหวเว้ยไอ้แหละอยู่เอาสิ
มามามา
ใส่เลย
อืม
ห่อตับตัวนุ อู้
ห่อเลย
นี่ห่อเลยเด้อนี่ นี่
ห่อใส่ลงไปว่าลองมึงใส่อยู่
ห่อใส่พร้อมเอาใส่ซะนำเอา
ผ่าห่อตับ
อืม
ขออนุญาตพี่น้องผู้บ่กินดิบนำ นี่ก็ห่อเราได้นี่ สามสิบกีบพันตับพันใส่พี่น้อง ฮึบ
คนละส่งบ่
อืม
เอาเฮ็ดซีพูดบัดนี้ท่านนั่น
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
อืมกินเลยวะแม่
การในการในการในการ
กินเปะแล้วก็เปะ
มามา
บ่ปีแล้ว
คือว่า
คือนั่งอยู่ไกลเด้อ
เป็นไงนะ
อืมจะน้อยบ่เอา
เอิ้นคนบ่มีเขียวเว้ยเบิดเท่านั้นแหล้ว
อืม
คือกันกับอย่างเลยว่ะ
นะ
ใส่
สูสีหนีแพ้
ตัวนั้นมันอันนั้นก็
บูเขาได้เลยเนาะ
อืม
ก็ตอนนั้นมันงามใส่ตัว
แซ่บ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 
มองขี้ไหล
เอาจำเด้อจำเด้อ
ไป
จำน้องกันจำน้องกัน
สูสีหนีแพ้
ปาดเสียนเบิดก่อนนี่เฮ็ดเป็นซี่กวางก่อนครับเอาไปปาดเลย อืม
กินไปจะแซ่บคือว่าไงนะ
อืมเอามาพี่
ใช่
นี่แหละเป็นตาแซ่บแล้วนี่ พอแซ่บจังได๋กินเอากินเอาอยู่นี่
กินก็จะแสบเนาะ
อืมมันแซ่บกระดอก
เหมือนยังเป็นจะแสบเลย
อืม
แก้วบ่ได้ใส่เพียเด็ดค่ารถ
อืม
เอาดูใส่เขากระเดา เหมือน
บ่ได้ใส่บียากเลยเพียขมอีหลีว่ะ
เฮ็ดบุญ
ฮอนโอ้ฮะ
ยายต่อย
อืม
มาจ้ะ
ข้างไหนหมู
ฮอแมว
โอ้แสบอีกว่ะ
พอเทลงผมปั่นเครื่องในจะบัด
บ่
มา
เอาลุยตู้นุ้ย ยกไปปาดเบิดแล้วนะไอ้ซุ่มนี่
ยกอยู่ใจเย็นๆทีละก่อนนี่มันชอบ เอาเนื้อ
เอามีด
ใส่ใส่กัน
เอาเจ้าจากปาด
เคียง ผัดเคียงกัน เคียงไปน่ะพากันทุบหนัง
เขาสั่นก็ใจเย็นๆสั่นบ่เป็นหยังดอกเฮ็ดเคียงเดียวนั่นละ มันจังสิบ่ปาด หลายอันสั่น
เดี๋ยวมันจะบ่ไรอ่ะ
เคียงเดียวยังบ่หลายอัน
เอาตัวนี้
บ่ปาดข้างข้าวแม่ไก่
อาจารย์มาเลยลูกอาจารย์มาใส่สันจกเอาเคียงไปให้เอา
เนาะ
เฮาก็รีออกน้ำตีกันมันใหญ่ก็ได้
เอออยู่กันนั่นแหละอยู่นอกนั่นแหละอยู่
เนาะ
สั่นแค่มันมอง
เห็นว่ามันกลายมันใหญ่เนี่ยก็รีออกจังซี่
โอ่งนั่นแหละ
แม่นแล้วเว้ย
มันก็ซ้ำกันบัด
ปาดโตคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ซีนกันใหม่ๆเลยงามๆเลย ซีนพูดซีนพูด อืม มาหนูมาเอาใส่นี่เลยเดี๋ยวเคียงให้จ้าอ๋องเพิ่น
แม่นแม่นอันเดียวกัน
อืมเอาบาทนี่เอิกบาทนี่
จะตูดถอยหลังถอยหลังไปเรื่อยๆนี่ห่วย
อีไอ้หนึ่งเข่าบ่ลูก
ลงแบบ
เออ
โอ้ยเข่าอ่อนๆพอดีแล้วหนูเนาะถ้าเข่า
ว่าจริง
อืม
อ่อนๆนำ
แม่น
อืม
เออเออกินลูกกิน
กินถา
กินดากินดากินดาเขา
<laughs> เกี่ยนทาเกี่ยนทา กินทาเขา
เอ็ดซีพูดพี่น้องนะครับ พันหนึ่งเอ็ดซีพูดกับพูดละสองร้อยห้าสิบ นะครับสี่กอง สี่กองสี่พูด โอ้สมพ่ออยากกินอันงัวอีหลีมื้อนี้เป็นคิดว่าอยากกินงัวอยู่เขาเจ้าก็มีมาให้อีหลีบัดนี้ <laughs>
ความคิดแม่นกันนะ
ความคิดแม่นเลยมื้อนี้
สงสัยอยู่
เสือเตียหนึ่งหนึ่ง
โอ้เลขล่ามันขึ้นเสียใจขนาดเลย
สิบเอ็ดนั่นบ่เดี๋ยวนี้หนึ่งหนึ่ง
เออ สี่สิบเอ็ดน่ะ
เอาจำหนูจำ
ไอ้งัวพอบ่แตกลงหลุมบ่ ขึ้นมันน่ะ
ปันจ้าปันทั้งนั้น
โอ้คมดีขนาดเลย
คมดีเด้อเพียมันแน่นอนยังวะ
อืม
เพียแท้ๆเลยบ่ได้ใส่น้ำใส่หยังเลย
ขึ้นมันเอาตังค์
อ่ะได้เสียนมาปันพูดกันครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ ซอยเพิ่น ตรวจจาดเลยนะครับอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยนำอีกเทื่อนึงนะครับทางนี้แซ่บหลาย <laughs> มากหลายทางนี้ฝักจะจวดพร้อม ฮะ โอเคครับคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องนะครับปันพูดสิ้นพูดใหญ่อีกแล้ว